Mission Complete นะครับในการผ่านเข้ารอบฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังจากที่อาร์เซนอลเปิดอาร์เซนอลสเตเดียมนะครับถล่มล็องไป 6-0 เรียกว่าเป็นการคิดบัญชีแบบทบต้นทบดอกจริงๆนะครับแล้วก็การันตีในการผ่านเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มแล้วด้วย ซึ่งจริงๆเนี่ยโปรแกรมยังเหลืออีก1เกมนะครับในการไปเยือน PSV Eindhoven ที่ฮอลแลนด์แต่เกมนั้นก็ไม่มีผลแล้วนะครับไม่ว่าอาร์เซนอลจะชนะแพ้หรือเสมอ สุดท้ายอาร์เซนอลก็จะเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งอยู่ดีนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับในการทำให้โปรแกรมของอาร์เซนอลเนี่ยเรียกว่าลดระดับความเข้มข้นลงด้วย สามารถ rotation นักเตะได้ด้วยนะครับจะได้ส่งผลดีในลีกต่อไปด้วย เกมนี้นะครับถือว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมของนักเตะอาร์เซนอลมากๆ แล้วก็เป็นเกมที่เราเนี่ยแฟนบอลอาร์เซนอลแทบจะไม่ค่อยเห็นนะครับเราได้เห็นในซีซั่นนี้เนี่ยแค่ 2 ครั้ง แล้วก็เกิดขึ้นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งหมดนะครับเกมแรกเนี่ยเป็นเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะ PSV Eindhoven ไป 4-0 ส่วนอีกเกมหนึ่งก็คือเกมนี้นะครับการที่คู่แข่งมาและเปิดพื้นที่ให้อาร์เซนอลเนี่ยเล่นได้เยอะขนาดนี้ เป็นธรรมดาที่จะต้องเละกลับบ้านไปนะครับเดี๋ยวค่อยๆมาไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่งแต่ก่อนอื่นเช่นเดิมนะครับฝากเพื่อนๆคนไหนแวะเวียนเข้ามายังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยก็ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพราะว่าการไลค์เนี่ยมันช่วยเปิดการมองเห็นให้กับคลิป แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่มากมหาศาลสำหรับช่องเล็กๆ ช่องนี้แล้วละครับโดยเฉพาะแฟนบอลเดอะกันเนอร์นะครับฝากให้กำลังใจกันด้วย ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเกมที่ 5 นะครับอาร์เซนอลเนี่ยเปิดสนามอาร์เซนอลสเตเดียมนะครับเอาชนะล็องไป 6-0 ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับในกลุ่มเดียวกันเนี่ยก็เป็น PSV Eindhoven บุกไปเอาชนะเซบีย่าได้ 3-2 นะครับทำให้สถานการณ์ล่าสุดในกลุ่มนี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยเป็นอันดับ 1 แข่ง 5 เกมมี 12 คะแนน อันดับ2เนี่ยเป็น PSV Eindhoven 5 เกมมี 8 คะแนน อันดับ 3 เป็นล็องนะครับ 5 เกมมี 5 คะแนน อันดับ 4 เป็นเซบีย่า 5 เกมมี 2 คะแนน ก็แน่นอนแล้วนะครับว่าทีมที่จะผ่านเข้ารอบเนี่ยก็คืออาร์เซนอลและ PSV Eindhoven นะครับด้วยการเป็นอันดับ 1 และเป็นอันดับ2นะครับตามลำดับ การที่เข้ารอบเป็นอันดับ 1 ของอาร์เซนอลเนี่ยมันก็มีผลดีนะครับเพราะว่ารอบต่อไปรอบ 16 ทีมเนี่ยอาร์เซนอลจะจับฉลากเจอกับทีมอันดับ 2 ของกลุ่มอื่น ก็น่าจะหลีกทีมใหญ่ ๆ ได้บ้างนะครับแต่มันก็อาจจะมีบางทีมที่เป็นทีมใหญ่แต่ก็ตกมาเป็นอันดับ 2 ด้วยก็มี แต่ส่วนใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่อาร์เซนอลน่าจะผ่านไปได้นะครับแต่ก็จะไม่เจอกับทีมในอังกฤษด้วย การที่จะเจอกับทีมในลีกเดียวกันได้เนี่ยมันต้องรอบ 8 ทีมขึ้นไปนะครับดูถึงตอนนี้เนี่ยเส้นทางค่อนข้างสดใสนะครับในการผ่านเข้ารอบถึงรอบ 8 ทีมเป็นอย่างน้อยของอาร์เซนอลในซีซั่นนี้ ไปดูสถานการณ์ในกลุ่มอื่นกันบ้างนะครับถึงตอนนี้เนี่ยมี 12 ทีมที่ผ่านเข้ารอบอย่างแน่นอนแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะไม่ได้เรียงว่าทีมไหนเป็นอันดับ1นะครับก็เอาแบบรวมๆกันมานะครับตอนนี้มีทีมผ่านเข้ารอบแล้วชัวร์ๆนะครับก็มีอาร์เซนอลแอตมาดริดบาร์เซโลนาบาเยิร์นดอร์ทมุนด์อินเตอร์มิลานลาซิโอไลป์ซิกแมนเชสเตอร์ซิตี้ PSV ไอโอเฟนเรอัลมาดริดและเรอัลโซเซดัดก็ยังเหลืออีก 4 ทีมที่จะต้องลุ้นกันนะครับก็แน่นอนว่าจะเป็นกลุ่มของแมนยูไนเต็ดและก็กลุ่มของนิวคาสเซิลก็เป็นอีก 2 ตัวแทนจากอังกฤษนะครับก็ขอให้เขาผ่านเข้ารอบตามกันมาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ 2 ทีมนั้น ก็ไปเข้าสู่เจาะหลังเกมกันเลยดีกว่านะครับเกมนี้นะครับอย่างที่บอกว่าก่อนเกมเนี่ยมันเป็นเกมสำคัญมากๆของอาร์เซนอลถ้าชนะเกมนี้ได้เนี่ยทุกอย่างก็จบนะครับอาร์เซนอลจะการันตีการเข้ารอบเป็นอันดับ 1 และมิเกล อาร์เตต้านะครับก็จัดทีมมาแบบจัดเต็ม full power จริงๆนะครับรายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับมีรายาเป็นผู้รักษาประตูนะครับเกมนี้ก็กลับมาใช้รายานะครับหลังจากที่เกมที่แล้วเนี่ยเป็นอารอนแรมเดลที่ลงสนามในเกมลีกนะครับเนื่องจากรายาเนี่ยติด cup tie เซนเตอร์ 2 คนก็ยังเป็นคู่เก่งของเรานะครับกาเบรียล มากัลเญสจับคู่กับวิลเลียมซาลิบาแบ็คขวาเนี่ยเป็นโทมิยาสุแบ็คซ้ายเนี่ยเป็นชินเชนโกกลาง 3 คนก็มีดีแคนไลท์มาตินโอเดกาและคายอาเวตข้างหน้าก็ยังเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่กาเบรียลเจซุสและบุกโยซาก้าเกมนี้เนี่ยเรนโดทอสซาก็มีชื่อเป็นตัวสำรองด้วยนะครับเริ่มเกมมานะครับอาร์เซนอลเนี่ยเริ่มต้นด้วยความดุดันนะครับด้วยการ pressing เข้าใส่คู่แข่งนะครับแต่เราก็ได้เห็นนะครับการแกะ press ของลองเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับในช่วงประมาณ 10 นาทีแรกนะครับอาร์เซนอลเนี่ยก็พยายามที่จะเข้า press แล้วก็ทำเกมนะครับมีโอกาสหนึ่งๆที่จะได้ประตูครั้งหนึ่งนะครับจากลูกเปิดของโทมิยาสุนะครับแล้วก็เป็นคายอาเวตที่โหม่งหลุดเสาไปนิดนึงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวอยากจะให้อาเวตเนี่ยทำประตูได้จากลูกแบบนี้มากๆนะครับมันจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับฮาเวตได้อีกเยอะแต่หลังจากนั้นนะครับคายอาเวตก็มายิงประตูเปิดล่องนะครับให้อาร์เซนอลจนได้นะครับซึ่งลูกนี้มันเริ่มมาจากทาเคโรโทมิยาสุนะครับเปิดบอลเข้าไปแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจังหวะเปิดไปเนี่ยมันก็ไม่ได้อันตรายมากนะครับต้องชมเซนส์บอลของกาเบรียลเชซุสนะครับลูกนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะกระโดดแล้วก็โหม่งชงให้กับคายอาเวตเนี่ยยิงเข้าไปได้นะครับระยะจ่อๆขนาดนั้นเนี่ยก็ไม่เหลือนะครับอาร์เซนอลก็นำ1-0หลังจากที่อาร์เซนอลนำนะครับมันก็เป็นธรรมดาที่ลองเนี่ยจากการที่จะมาเล่นเกมรับนะครับเขาก็ต้องเปิดเกมรุกสู้เพราะว่าลองเขาก็ต้องการชนะเหมือนกันนะครับในการลุ้นเข้ารอบต่อไปและสุดท้ายนะครับรูปเกมมันก็เกิดอย่างที่เห็นนะครับมันก็เป็นแบบเดียวกันในเกม PSV Eindhoven นะครับเมื่อลองเขาเปิดเกมรุกเนี่ยอาร์เซนอลก็ลงมารับนะครับคุมพื้นที่แล้วก็หาจังหวะสวนกลับและหลังจากนั้นก็แทบจะเข้าทางอาร์เซนอลทั้งหมดนะครับอาร์เซนอลเนี่ยมีพื้นที่ให้เล่นเยอะมากๆนะครับตัวรุกของเราเนี่ยมีทั้งความเร็วความขยันนะครับแล้วก็เทคนิคครบเครื่องนะครับถ้าคู่แข่งเนี่ยปล่อยให้อาร์เซนอลมีพื้นที่เล่นขนาดนี้เนี่ยยังไงก็ไม่รอดนะครับและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆอาร์เซนอลก็มาบวกประตูที่ 2 3 4 5 นะครับในครึ่งแรกเนี่ยเรียกว่าจบไปที่ 5-0 เลยนะครับแล้วก็คนที่ยิงเนี่ยก็เรียงหน้ากันหมดเลยนะครับตัวรุกของเราไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลเจซุสกาเบรียลมาติเนลลี่บุกโยซาก้ารวมถึงมาตินโอเดกาดด้วยนะครับส่วนตัวเนี่ยแอบดีใจมากๆที่มาตินโอเดกาดยิงประตูในเกมนี้ได้ทำให้เขาเนี่ยน่าจะเรียกความมั่นใจขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฟอร์มค่อนข้าง drop นะครับสำหรับโอเดกาดจริงๆในเกมนี้เนี่ยส่วนตัวก็ยังรู้สึกว่ายังไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้นะครับแต่การยิงประตูเนี่ยมันน่าจะช่วยเพิ่มความมั่นใจขึ้นนะครับแล้วก็ขอให้กลับมาฟอร์มเปรี้ยงฟอร์มดีอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับในเกมนี้นะครับครึ่งแรกเนี่ยต้องบอกว่าต้องซูฮกจริงๆนะครับเล่นกันได้ดีมากๆสำหรับตัวรุกนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆก็ยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับดีแคนไลท์ก็ยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมเซนเตอร์2คนก็แข็งแกร่งนะครับแล้วก็ทาเคโรโทมิยาสุก็เล่นได้ดีมากๆในเกมนี้นะครับการเปิดบอลของโทมิที่เคยเป็นจุดอ่อนนะครับเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับการเปิดบอลของโทมิเนี่ยเรียกว่าได้ลุ้นทุกลูกนะครับมีแอสซิสต์ด้วยแล้วก็เป็นตัวที่เริ่มต้นในการได้ประตูด้วยนะครับครบเครื่องจริงๆนะครับจบครึ่งแรกไปด้วย5-0เนี่ยมิเกล อาร์เตต้าก็สามารถพักตัวผู้เล่นได้ แล้วก็เขาก็เลือกเปลี่ยนโทมิยาสุนะครับออกแล้วส่งเบนไวท์ลงนะครับก็อาจจะเห็นนะครับว่าเกมลีกเกมต่อไปเนี่ยโทมิอาจจะมีโอกาสได้ลงตัวจริงต่อเนื่องนะครับด้วยการเปลี่ยนตัวลักษณะอย่างนี้นะครับครึ่งหลังเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่ารูปเกมเนี่ยมันค่อนข้างผ่อนลงนะครับการที่อาร์เซนอลนำ 5-0 แล้วเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นในการที่จะต้องเร่งเกมมากมายนะครับเล่นไปตามจังหวะนะครับยังไงสุดท้ายก็ชนะอยู่แล้ว แล้วก็เพื่อเป็นการรักษาสภาพร่างกายนักเตะด้วยนะครับพอผ่านไปประมาณ 60-70 นาทีเนี่ยมิเกล อาร์เตต้าก็ค่อยๆ ทยอยเปลี่ยนตัวนะครับเก็บตัวหลักไม่ว่าจะเป็นพวกบูกาโยซาก้าดีแคนไลท์นะครับชินเชนโกรวมถึงกาเบรียลเจซุสด้วย แต่ว่ามีมาร์ติเนลลี่นะครับที่ลงเต็มนะครับในเกมนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมก็แอบคิดว่าอาจจะมีการเปลี่ยนทอสซาลงมานะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับทำให้เกมต่อไปนะครับในลีกเนี่ยมันก็มีโอกาสสูงที่มาร์ติเนลลี่เนี่ยจะได้พักแล้วก็เป็นเลอันโดรทอสซาลงตัวจริงบ้างนะครับตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปพูดในคลิปเจาะก่อนเกมแล้วกันนะครับกลับมาต่อในเกมนี้นะครับซึ่งรูปเกมเนี่ยมันแทบจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับแต่ว่าก่อนหมดเวลาเนี่ยอาร์เซนอลก็มาได้เพิ่มอีกลูกหนึ่งจากลูกจุดโทษนะครับแล้วก็เป็นจอร์จินโญ่ที่ลงสนามมาเป็นตัวสำรองได้ยิงเข้าไปทำให้จบเกมเนี่ยอาร์เซนอลก็ชนะไป 6 ประตูต่อ 0 การันตีการเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มนะครับ mission complete เรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมของนักเตะหลายๆคนด้วย ไปดูstat หลังเกมกันนิดนึงนะครับเกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลครองบอลแค่ 47.9%ล็องเนี่ยครองบอล 52.1%นะครับก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นเกมที่เราไม่ค่อยได้เห็นในลีก โดยทั่วไปเนี่ยคู่แข่งเราจะมาตั้งรับเน้นสวนกลับนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยกลายเป็นคู่แข่งเนี่ยมาเปิดพื้นที่ให้อาร์เซนอลนะครับก็เข้าทางเต็มๆนะครับทำให้เปอร์เซ็นต์ออกมาเนี่ยมันน้อยกว่านะครับเป็นเรื่องปกติ แต่โอกาสยิงนะครับอันนี้ชัดเจนมากๆอาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสยิงทั้งหมด 14 ครั้งนะครับเข้ากรอบ 8 ครั้งเป็น 6 ประตู ถือว่าคมมากๆในเกมนี้นะครับส่วนล็องเนี่ยมีโอกาสยิงทั้งหมด 6 ครั้งนะครับเข้ากรอบ 3 ครั้งนะครับไม่ได้ประตู ก็ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของเกมรุกนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยทำได้ดีกว่ามาก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้บอกตรงว่านักเตะทุกๆคนของอาร์เซนอลเนี่ยเล่นได้ยอดเยี่ยมนะครับไม่รู้จะชมใครเป็นพิเศษนะครับเรียกว่าดีทุกคน แล้วก็ผู้เล่นที่ได้ Man of the Match ในเกมนี้นั่นคือกาเบรียลเจซุสนะครับขอพูดถึงเจซุสนิดนึงแล้วกันนะครับเจซุสเนี่ยเป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นนักเตะที่ยิงทุกเกมนะครับให้กับอาร์เซนอลที่ลงสนาม ก็หวังว่าถูกโฉลกกับรายการนี้แล้วกัน แล้วก็พาอาร์เซนอลเนี่ยไปถึงแชมป์ให้ได้แล้วกันนะครับ ผมนี่จะซูฮกมากๆนะครับสำหรับกาเบรียลเจซุสคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆเนี่ยมีความรู้สึกยังไงนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปฟุตบอลพรีวิวพรีเมียร์ลีกวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ